สวัสดีครับ ตอนนี้เวลา 7 โมงกว่า ก่อนจะเข้างานอัปโหลดคลิปสักหน่อย ก่อนจะเข้างานอัปโหลดคลิป คลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจะตั้งเวลาอยู่ประมาณ 10 โมงนะฮะ คลิปแรกเมื่อเช้าเนี่ยผมตั้งเวลาไว้ 9 โมงนะฮะ 9 โมงเนาะ 9 โมงเช้า แล้วคลิปที่สองเนี่ยผมจะตั้งเวลาไว้ 10 โมงเช้า แต่ถ้าผมมา 10 โมงเช้าเนี่ย พอเวลาพักผ่อนมีแค่ 15 นาที ถ้ายังไงก็เดี๋ยวผมดูก่อนนะฮะ แต่ถ้าผมมีเวลาก็ผมจะมาอัปโหลดคลิปตอน 10 โมงอีกคลิปหนึ่ง ถ้าผมอัปโหลดคลิปตอน 10 โมง แล้วผมจะตั้งเวลาประมาณเที่ยงนะฮะ ตั้งเวลาไว้ประมาณเที่ยง ตั้งเวลาห่างกัน 2 ชั่วโมงนะ บางคลิปก็อาจจะห่างกันประมาณชั่วโมงครึ่ง ก็พยายามเลยนะฮะ ก็ให้เราลงคลิปทุกวันทุกวัน ลองผิดลองถูกไปด้วยกัน ซึ่งมันไม่ได้ยากมากนะฮะ เอาโทรศัพท์มือถือมาตั้งไว้ให้มันนิ่งๆ นะฮะ นะ พอเวลาเราถึงในห้องแล้วก็มาตั้งไว้ให้มันนิ่งๆ นะ ให้มันนิ่งๆ แล้วก็อัปโหลดคลิปไปเลยนะฮะ พอเวลาเราอัปโหลดคลิปแล้ว ไม่ต้องลุกไปลุกมานะฮะ ก็ให้เรานั่งที่เดิมนั่นแหละ นั่งแล้วก็พูดไปเรื่อยๆ พูดเรื่องส่วนตัวมั่ง เรื่องชีวิตประจำวันมั่ง เรื่องที่ผ่านมามั่ง พูดหลายๆ อย่าง ค่อยๆ พูด ค่อยๆ จานะ ซึ่งมันคนฟังบางคนก็อาจจะฟังไม่เข้าใจ บางคนก็อาจจะฟังเข้าใจนิดๆ นะ ฟังช้าๆ เข้าใจนิดๆ แล้วจะได้รู้จัก จะได้ทำความรู้จักกันที่ในช่อง YouTube นะฮะ ใครที่เปิดช่อง YouTube ไว้อยู่แล้วก็ให้ทำงานแบบจริงๆ จังๆ ไม่ต้องท้อ ไม่ต้องถอยนะฮะ ทำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องฟังคนข้างนอก เพราะคนข้างนอกเขาไม่ได้ช่วยอะไรเรามากมายเลยนะฮะ โอเคนะ ผมก็จะมีแค่นี้ครับผม